สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นวิธี นำเข้ายอดคงเหลือวัสดุนะคะ ซึ่งไม่แนะนำอ่ะเป็นแบบที่ไม่แนะนำเลยนะคะ แต่ในกรณีที่ user นะคะ บอกว่ารายการเขาเยอะนะคะ และ ไม่สามารถทำทีละรายการได้ อยากให้นำเข้าได้เลย ในตอนนี้นะคะไม่มี tool นำเข้า จึงเป็นการนำเข้าโดยการใช้ฐาน Navicat นะคะ ก็คือใช้ฐาน HOSOffice ผ่าน Navicat เราไปที่ โปรแกรมกันเลย อันนี้จะเป็น ไอ ที เท่านั้นนะคะที่ทำ User ทั่วไปก็ เตรียมข้อมูลให้เขาแล้วกันเนาะ แต่การเตรียมนะคะก็คือคนที่เตรียมถ้าสมมติ ไอ ที บอกเออเตรียมให้ผมหน่อยอย่างนี้เนาะเราก็มาที่ระบบพัสดุ อ่ะ แล้วก็มาที่ข้อมูลพัสดุ ทีนี้เราลองดูว่าเราจะรับอะไรเข้าบ้างเอ่อ มีหมวดอะไรบ้างอ่ะงานบ้านงานครัวแล้วกัน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดรายการมา เริ่มต้นนะคะ อ่าสิ่งที่เราต้องใช้นะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ลองส่งออกไปก่อนอ่ะส่งออกเป็น Excel อ๋ออันนี้เปิดไว้อยู่นะคะมันก็เลย เตือนโอเค มาส่งใหม่ นี่ส่งออกมา โอเค สิ่งที่สำคัญนะคะจะประกอบไปด้วย อันนี้ ไม่สำคัญ จำนวนหมวด ไม่สำคัญนี่ปึ๊บ อ่ะ ไม่สำคัญ อ่ะประมาณนี้เนาะถามว่าอันเนี้ยคนที่เตรียมไฟล์เตรียมไว้เท่านี้เสร็จปุ๊บขอแค่ท่านมีราคาเนาะในตอนแรกที่เอาของเข้านะคะบางรายการท่านมีราคาบางที่นะมีราคาแต่บางที่ก็ไม่มีราคาดังนั้นมันก็เลยเป็นราคาศูนย์โอเคนะคะ ถ้าคนเตรียมแนะนำให้เตรียมใส่ราคาให้หน่อยสบู่เหลว อันนี้คือรหัสของสินค้าตัวนี้นะขาดไม่ได้ตัวนี้เนาะ มา ราคาสักสิบบาท โอ้เดี๋ยวมองไม่ออกเดี๋ยวมองไม่ออกปุ๊บ สิบบาทสกอตไบห้าบาท อ่าหลอดกาแฟสั้น เขาอันเป็นอันเป็นชิ้นเลยนะนี่เนาะพอดีว่าอันนี้ทำน่าจะไม่ได้ส่งหน่วยมารับมาให้เราก็เลยต้องทำเป็นอันทั้งหมดนะคะอ่าเราก็ใส่หลอดกาแฟหนึ่งบาทรองเท้าบูท สี่สิบห้าอย่างนี้เนาะแล้วก็เตรียมให้เขาแบบนี้เลย อ่าโอเคสมมุติว่าทุกอย่างราคาสิบบาทหมดเลย อ่า และ มียอดเนาะอันนี้ราคาอ่าใส่ก่อนเดี๋ยวงง และยอดคงเหลือ ยกมาอ่ายกมาสมมุติว่าอันนี้มีสักสิบยี่สิบอ่า อ่าประมาณนี้ โอเคไหม อันนี้สมมุตินะคะอย่าไปทำตามนะคะอ่าเราก็ต้องมีราคารวม ราคารวมอืม อ่ะ แล้วก็เท่ากับเลยใส่สูตรไปนะคะ ไม่มีอะไรมาก เท่ากับ ยอดยกมาคูณด้วยราคาต่อหน่วยนะนี่อ่าแล้วก็คูณไป แต่เมื่อกี้ปุ๊บมันจะมาละ โอเคไหมคะ เราถามว่าพวกนี้เอามารู้ได้ยังไงว่าต้องเตรียมแบบนี้ดูนี่นะคะ ไอ ที เขาจะเข้าไปเห็นแล้วว่ามีอะไรบ้างเนาะ สิ่งที่สำคัญคือรหัสสินค้า ชื่อสินค้าคงเหลือ และหน่วยเป็น ไอ ดี ของเนี่ยตัวอันนี้เนาะ สามสิบสองอ่าแล้วก็ชื่อเขามา ราคาต่อหน่วย ราคารวมนะคะ สิ่งที่สำคัญมีเท่านี้ที่เราจะนำเข้า อันนี้คือเตรียมไฟล์เฉยๆนะคะ เมื่อเราเตรียมไฟล์เสร็จแล้วนะคะ อ่า แบบนี้ถามว่าเสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว แต่อันเนี่ยคืออะไร แล้วเราจะไปเอารหัสนี้มาจากไหน อ่า เราเพิ่มให้อีกอันนึง เราก็จะเป็น unit เนาะ underscore ไอ ดี ไป เราไปดูกัน ถ้า ไอ ที เขาจะดูในนี้ได้ แต่ถ้าเป็น user ผู้เตรียมนะคะ เราลองมาดูตรงนี้นะ ตั้งค่า หน่วยนับ แล้วหาคำว่าอัน นี่ สามสิบสอง เอาเลขนี้ค่ะ อ่ะ ได้ สามสิบสอง มาแล้ว เราใส่ สามสิบสอง ซึ่งน่าจะเป็นอันทั้งหมด ใช่ อ่ะ สามสิบสอง อันทั้งหมด เสร็จแล้ว พอเราเตรียมไฟล์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ส่งให้ ไอ ที ไปเลย แล้ว ไอ ที วิธีการนะคะ แต่ประกอบไปด้วย ไอ ที กับพัสดุอยู่ด้วยกันนะคะ แนะนำเลย มาที่ข้อแรกนะคะ ตรวจรับทั่วไปหรือเจ้าหนี้ เราก็ใส่มาเลย ยกมา อันนี้คือก่อนขึ้นระบบเท่านั้นนะคะ เราก็ตรวจรับเลย อ่า ตรวจรับเสร็จแนะนำให้เปลี่ยนวันที่ตรงนี้เลยนะคะ เป็นวันที่หนึ่งตุลา เพราะอะไรคะ ก่อนใช้ปีงบนี้ อ่ะ มันจะช่วยได้เยอะ เนาะ เสร็จแล้วให้เอาเจ้าหนี้การค้าออก เพราะอะไรคะ มันเป็นของเก่าเรา ซึ่งไม่ใช่เจ้าหนี้แล้วเนาะ และที่สำคัญตรงแวตภาษีนี้เนาะ ไม่มี เพราะว่าเราคิดมาหมดแล้ว เป็นการยกยอดนำเข้าอะไรคะ สำนักงาน งานบ้านงานครัว คอมพิวเตอร์ เมื่อกี้เราทำวัสดุ งานบ้านงานครัว แล้วเราก็เลือกเอาเข้ากลุ่มงานบริหารเนาะ โอเค เราใส่หมายเหตุตรงนี้ก็ได้ว่า เอายกมาก่อนใช้งานอ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วยืนยันแบบนี้ แล้วเรากดบันทึกออกไปเลยนะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะดูจากตรงไหนเนาะ ต่อไปเป็นหน้าที่ ไอ ที ละ เนี่ย ไอ ที เริ่มทำตั้งแต่ตรวจรับตรงนี้กดปุ๊บ จะได้หนึ่งใบขึ้นมา เนาะ เราย่อหน้านี้ลงเลย ต่อไป ไอ ที ไปที่ตรงนี้นะ ตารางสับคอนนะคะ ไอ ซี underscore T เอ้ย อี ที ซี อ่ะ มาทำยังไงเราจะรู้ได้ยังไง ว่าคืออะไร นี่ไง ยกมาบริษัทยกมาเนี่ยแหละ เลขที่หกนี่จำไว้นะ เลขที่หกแล้วถามว่า อ้าว แล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นของเรา ดูนี่นะ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมคะ หมายเหตุตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะเอามาใส่ เอาที่เราเตรียมไฟล์มาใส่ใส่ตรงไหน ใส่ในตารางนี้ค่ะ นี่ค่ะ detail มาเริ่ม อันดับแรก <coughs> มาอันสุดท้ายแล้ว เราก็ไปที่ไฟล์เราเลย ที่เราเตรียมไว้ มา รหัสนี้ อันเริ่มต้น รหัสก่อนเลย ปั๊บ คัดลอก ไปวางนะคะ วิธี ปุ๊บ กดลูกศรลง แล้วเลื่อนไปตรง sub ไอ ดี วาง วางแล้วไปไหนคะ ไปเอาชื่อเขามา เห็นไหมคะ อ้าว นี่ชื่ออยู่นี่ มันก็ นี่ ใส่ชื่อนะ copy และไปวางนะคะ ถามว่าแล้วจะวางยังไง นี่ ทำให้เป็นสีน้ำเงินเสร็จ ลากเลย ลากนี้นะ แล้วก็มากด กดชิป กดชิปนี่ ตอนนี้ แล้วก็กดอันสุดท้าย แล้วก็วางเลยค่ะ สบู่เหลว ต่อไป ตรงนี้เขาบอกว่า subtotal ก็คือ ยอดยกมาน่ะ เท่าไหร่ ป่ะ เราไปเอาไฟล์เรา ยอดยกมาอยู่ไหน เดี๋ยวไปดูบนหัวมันก่อน นี่ไง ยกมา ปึ๊บ เท่านี้ จริงๆแล้วไม่ควรให้มันมีอย่างนี้หรอกค่ะ ไอ้ ไอ้เนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้นับเป็นชิ้นเนาะ อ่ะ เอาใหม่ เราให้มันเหลือสัก อ่ะ สิบห้า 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 ทุกอัน สิบห้า หมดเนาะ เราเปลี่ยนราคาให้เห็นกันชัดๆเนาะ เหลือ สิบห้า อันไป เอาผิด copy ตรงนี้ นี่นะ เอาสูตรแค่ของนี่นะ โอเค ไปดูข้างบน เท่ากันไหม โอเค ไป เราก็ทำให้มันเป็นสีน้ำเงิน แล้วเราก็ลาก cursor ลงมาสุดท้าย แล้วก็กด shift แล้วก็อย่างนี้เลย โอเค ต่อไป Unit ไอ ดี ไป Unit ไอ ดี สามสิบสอง ไอ ที บอกว่า อืม ไม่ต้องก๊อป เนาะ ไอ ที เราสุดยอดอยู่แล้ว เราก็ สามสิบสอง เลย อย่างนี้ เนาะ แล้วก็อัน แล้วก็ยืมเข้ามาเลย นี่ แล้วก็ครอบวาง อย่างนี้เลย เอาวางยัง ถูกอันไหม เอา นี่พิมพ์เอาก็ได้ค่ะ <laughs> ไป ต่อไป เอาราคาต่อหน่วย อ่า ราคาต่อหน่วยมาก่อน ราคาต่อหน่วยนี่ อันนี้ ก๊อปมา นี่ โอ้ ผิดช่องค่ะ ตรงนี้นะคะอาจารย์ ขออภัย วาง ต่อไป ต่อไปอะไร เอ่อ ราคารวมนะคะ เราไปเอาราคารวมมา ราคารวมเป็นอันนี้นะ ที่เราทำช่องไว้ ดังนั้นสิ่งที่จะผิดจะถูกก็ตอนนี้แหละค่ะว่าราคาถูกต้องไหม เพราะว่าราคารวมเราใช้สูตรเนาะ ดังนั้นมันต้องคูณถูกอยู่แล้ว sum วาง โอเคนะคะ และที่สำคัญเนาะจำได้ไหมคะ ที่ให้ดูเลขหก นี่ เราก็มาลากใส่ตรงนี้นะ ให้รู้ว่ารายการนี้จะเข้าเลขหกนะ เข้าไปที่เลขหกปุ๊บ อ่ะ มา กดเครื่องหมายถูก เสร็จแล้วกลับมาดูที่โปรแกรม ตรงนี้นะคะ งานบ้านงานครัว กดค้นหาหนึ่งครั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด รายการ คลิกขวา ก่อนคลิกขวาและยืนยันนะคะ ให้พัสดุช่วยตรวจสอบก่อนก็ได้นะคะ ว่ารายการถูกต้องไหม ยอดยกมาถูกต้องไหม อ่ามูลค่าดูซิว่ามูลค่ารวมเท่านี้ไหม สองสองแปดสามสี่ เราไปดูสิ่งที่เราทำ สองสองแปดสามสี่ อ่า ซ้ำ อ่า ตรงนะคะ เราก็ไปยืนยันได้ แล้วก็ยอดตรงไหม ให้ดูก่อน เนาะ โอเค ยืนยัน ยืนยันแล้วต่อไปนะคะ แนะนำให้ทำแบบนี้ ไม่แนะนำให้ไปทำข้างในแล้ว เพราะมัน มันจะมีปัญหานะคะ ให้เรากดรับ โอเค แล้วก็บอกเลยว่ารับเข้าคลัง ยกยอด เอายก มาใช้งาน อ่ะ เริ่ม แล้วก็คลิกขวาเลือกพัสดุสินค้า จ้ะ ทั้งหมดนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด รายการที่เราทำเมื่อกี้เนาะ โอเค จำนวนคงเหลือนะคะ เราก็คลิกขวาเลือกทั้งหมด เรียบร้อย เมื่อเสร็จแล้ว ถ้าเป็นยานะคะ ต้องใส่วันล็อตผลิตวันอะไรพวกนี้ตอนนี้นะคะ อ่า แต่อันไหนที่ไม่เกี่ยวกับยา ไม่เกี่ยวกับคนใช้นะคะ ไม่ต้องใส่ มา เราก็มาบันทึก เมื่อบันทึกแล้ว พัสดุตรวจสอบแล้ว เอ้ย ชัดเจน ใช่แล้ว ถูกต้อง คลิกขวายืนยัน อันนี้ก็คือเข้าคลังเราแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ รอไปเบิกอย่างเดียว ลองไปดูว่า คนที่เขาจะเบิกมีให้เบิกหรือยัง อ่า ลองดู อ่า สมมุติว่า รอบปกติเบิกบริหาร เบิกอะไรบ้าง ไป เห็นไหมคะ มาหมดแล้ว อ่า โอเค แต่สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เราเลือกไว้นะคะ โอเคไหมคะ แล้วก็เบิกได้ละ มีของให้เบิก โอเคนะคะ วิธีการรับเข้าขึ้นต้นโดยใช้แบบวิธีดิบๆนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าแนะนำไหมก็ไม่แนะนำหรอกค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่มีรายการเยอะๆ แล้วไม่พร้อมนะคะ ต้องเตรียมแบบนี้เลยนะคะ โอเค วันนี้นะคะ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ